Allah is the creator of heaven and of earth. Nothing may compare with Him, He is the one alone. The Prophet's best of humankind, sent to all nations and all tribes. Last of all Muhammad, mercy to the world. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพบกับเราสองคน
เช่นเคย
เช่นเคยนะครับกับผมนายอับดุลเราะห์มานฮายีอาเซ นักเรียนชั้นมัธยมที่6จากโรงเรียนอัตตะกียะห์ครับ
ผมนายโซเฮรีเจมาลีชั้นมัธยมศึกษาปีที่5จากโรงเรียนอัตตันกียะห์อิสลามียะห์นะครับ
นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จากที่รายการที่แล้วนะครับ คือเราก็ยังอยู่กับรายการชีอาร์ด รอมฎอนเช่นเคยนะครับ
ครับ
หัวข้อ
หัวข้อที่เราได้พูดไปแล้วนะครับ
วัน แล้วครับคือ
ที่ เกี่ยวกับ
การเตรียมตัวใช่ไหมครับการเตรียมตัวที่เรานั้น
ครับ จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะมีการเตรียมตัวอย่างไรนะครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มาคุยต่อเรื่อง
จะ เกี่ยวกับ
ว่าเราประโยชน์
ประโยชน์ที่ได้รับจากเดือนรอมฎอนเนี่ยเราเตรียมตัวแล้วเนี่ยพอเข้าสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับ
ได้รับอะไรบ้างจากเดือนนี้ นะครับเหมือน อัลลอฮ์ได้กล่าวในคัมภีร์ของพระองค์ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน มีความหมายว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธานะครับ ฉันได้มอบหมายการถือศีลอดและการซียามให้แก่
ครับ
พวกคน กามากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุม
เหมือนกับ
เหมือนกับ
คนชนยุคก่อนๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติการถือศีลอดเหมือนกันนะครับ
ยุคก่อนๆ ก็เราไม่ต้องแปลว่าก่อนที่นบีมุฮัมมัดของเราจะลงมาก็มีนบี คนก่อนๆใช่ไหมครับ
คนก่อนๆ
ไม่ว่าจะตั้งแต่นบีอาดัมถึงนบี
ก็มีการ
อีซา
อีสานะครับ
คือมีการสยามแต่ไม่เหมือนเรา
มีการเสียม การถือศีลอดเนี่ยเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าไม่เหมือนตรงที่ว่าเรามีเดือนรอมฎอนตรงนี้นะครับ
แล้วก็เรามาดูว่าอะไรครับ มินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน ท่านผู้ชมครับ อยู่ที่นี่ครับละอัลละกุมตัตตะกูนเพื่อที่พวกเจ้านั้น ศรัทธา
จะได้ศรัทธานะครับ
จะได้ศรัทธานะครับการตักวาใช่ไหมครับ
ครับ
การตักวาศรัทธาเรา ท่านผู้ชมนะครับอาจจะสงสัยว่า เรา ถือศีลอดทำไมต้องถือศีลอด
เราได้อะไร
เราได้อะไร
นะครับ
บางคนบอกว่าฉันถือศีลอดพ่อแม่ฉันถือศีลอดตั้งแต่ฉันเด็กๆฉันก็
ถือตาม
ทำ ถือตามใช่ไหมครับ
กัน
แต่ไม่ได้รู้ว่าความเพราะจุดมุ่งหมายที่เราทำเพราะอะไร
ครับ
นะครับ
คือจริงๆแล้วในอายะนี้ถ้าเกิดว่าในองค์การเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองในจิตวิทยานิดนึงเกี่ยวกับการบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ได้บัญญัติแก่เจ้าเนี่ยให้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งการบัญญัตินี่ถูกบัญญัติไว้แล้ว มันเหมือนว่าเราถือศีลอดในสิ่งที่คนเขาทำได้ชนยุคก่อนๆเนี่ยเขาทำได้แต่ชนยุคเราเนี่ยทำไมทำไม่ได้เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันเนี่ยเป็นหลักที่ว่า สิ่งการถือศีลอดของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นบัญญัติที่ถูกบัญญัติใหม่แต่มันเป็นบัญญัติที่เคยถูกบัญญัติมาแล้วในยุคก่อนๆนะครับ ให้เราได้ถือศีลอดเนี่ยแล้วถือไปทำไม ถือไปทำไมก็เพื่อว่าละอัลละกุมตะตะกูนเพื่อว่าพวกเจ้าเนี่ยจะได้ยำเกรงอัลลอฮ์เพื่อว่าพวกเจ้าเนี่ยจะได้เกรงกลัวอัลลอฮ์นะครับบางคนถือศีลอดแต่ไม่ได้เกรงกลัวอัลลอฮ์เนี่ยเช่นนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการถือศีลอดตามแก่นแท้ของอายะห์อัลกุรอานตามแก่นแท้ของ
อ่า ใช่ครับ
ในสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการนะครับ
ใช่ครับ บางคนถือศีลอดก็คือ ได้แค่ความอดทนอย่างเดียวอดอาหารไม่ได้อะไรเลย
ครับ
นบีบอกว่าท่านนบีใช่ไหมบอกว่า ฉันมีบางกลุ่มคือไม่ได้รับอะไรเลยจากการถือศีลอดของเขาจากการเสียมของเขานอกจากสองอย่างคืออดอาหารกับอดน้ำได้แค่นั้นนะครับผลบุญก็ไม่ได้เพราะอะไรเรามาดูว่าเรานั้นต้องทำยังไงครับ คือนบีบอกว่า เดือนรอมฎอนเดือนหนึ่งมีประมาณ30วันใช่ไหมครับนบีแบ่งเลยครับเป็น3ช่วงคือ
ครับ
วันที่1ถึงวันที่10แล้วก็วันที่11ถึง20แล้วก็วันที่21ถึง30ช่วงแรกคือรอห์มะห์รอห์มะห์คือการ
ครับ อะไรรอห์มะห์
รอห์มะห์คืออะไรเรามาดูนะครับว่ารอห์มะห์คืออะไรครับ
รอห์มะห์คืออะไรความเมตตาของ คือการชี้แนวทางให้แก่มวลมนุษย์นะครับว่ารอห์มะห์เราจะได้รับรอห์มะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยใต้ร่มเงาคือจริงๆแล้วรอห์มะห์เนี่ยมันถ้าแปลกันจริงๆเรามีรูปแบบที่
ครับ
ความหมายที่แตกต่างกันนะครับแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม ร่มเงาของอัลลอฮ์ คือ
นะครับ
ได้รับฮิดายะห์รอห์มะห์ได้รับความโปรดปรานรอห์มะห์คือความโปรดปราน10วันแรก10วันแรกคือได้รับความโปรดปราน
ฮิดายะห์ โปรดปรานครับ
เราแล้วก็มาดูนะครับว่า ช่วงที่2 10 วันที่2นะครับตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่20ได้รับคือมัฆฟิเราะห์มัฆฟิเราะห์ก็คือการอภัยโทษนะครับ การอภัยโทษคือยังไงนะครับ
การอภัยโทษ การอภัยโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์นะครับเพราะมนุษย์เราเนี่ยมีถูกมีผิดนะ
ครับ
มนุษย์อัลอินซานเนี่ยมาจากคำว่านาซียนาซียก็คือลื
นาซีย ลืมครับ
มไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอะไรเนี่ย
บางทีทำไปโดยไม่ได้เจตนา
อัลลอฮฺซุบฮานะ ใช่ทำไปโดยไม่ได้เจตนาเนี่ยอัลลอฮ์ก็ได้ทรงให้ลบล้างความผิดของเขาเนี่ย ให้พ้นจากความผิดต่างๆนานาถ้าเกิดว่าเราปอซอเรามีความยำเกรงจริงๆเรามีความศรัทธาจริงๆในการที่จะถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ
ครับ ก็คือสรุปว่าคือมนุษย์ทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นโตอิหม่ามหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ไม่มีความรู้จบจากอัซฮาร์หรือว่าจบจากมาเลจบสามัญก็ดีก็ต่างคนก็มีความผิดเพราะว่าไม่ใช่เป็นเหมือนท่านนบีคือมะซูมท่านนบีคนเดียวที่อัลลอฮ์นั้นได้
ความผิดพลาดแบบนี้
คือป้องกันไม่ให้ทำความผิด
ป้องกัน ครับ
นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นซอฮาบะห์ท่านนบี
จะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็น
ก็เคยทำผิดเหมือนกัน
เคยทำผิดกัน
อยู่ที่ว่าเขานั้นทำผิด
นะครับ
มากว่าน้อยนะครับคือ10 วันที่สองนั้นเราก็จะได้รับการอภัยโทษนะครับแต่อะไรเรานั้นต้อง ถือศีลอดด้วยความยำเกรงศรัทธาจริง
ถือศีลอดด้วยใจ
ด้วยจริงๆครับด้วยใจ
ใช่
ด้วยใจ
ถ้าเกิดว่าเราถือศีลอดเนี่ยไม่ใช่ถือด้วยใจเราถือแค่กายอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับในสิ่งนี้นะครับ
ก็เหมือนคนทั่วไปเห็นเขาถือแล้วก็ถือถ้าไม่ถือคนอื่นอาจจะอาย
อายเพื่อน
คนอื่น <laughs> อายเพื่อนก็ถือไว้มันเพื่อหรือว่าถือเพื่อที่จะไปโชว์คนอื่นวันนี้ผมปอซอผมยำเกรงว่าอ่านอัลกุรอานแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
ครับ
แล้วก็ครับเราก็มาดูกับ <coughs> ช่วงที่3คือ10วันสุดท้ายนะครับ10วันสุดท้าย
ช่วงที่3
ตั้งแต่วันที่21ใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงวันที่30นบีบอกว่าอิตกุมมินันนาร์ คือจะได้ หาอัลลอฮ์นี่จะให้เรานั้นห่างไกลจากไฟนรก
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะทุกคนต้องการ
ปรารถนามากเลยครับก็คือ ปรารถนามากเลยเรามาดูว่าเพราะว่า เรานั้นอุตส่าห์อดบางคน ไปครึ่งทางอาจจะเหนื่อยแต่อัลลอฮ์นั้น ให้สิ่งที่คนอื่นโปรดปรานที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
คือการที่ห่างไกลจากไฟนรกอาจจะทำให้เรานั้นมีกำลังใจมากขึ้นเพื่อที่จะ
มีกำลังใจ
เดินก้าวต่อไป
อุตส่าห์ถือศีลอดมาเนี่ยเป็น
เป็น20 วันแล้ว
กี่สิบวันแล้ว
อีก10 วันเราก็ต้องเอาใจสู้ใช่ไหมครับนี่คือกำลังใจของเราคือ
เรา กำลังใจที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้แก่เราผู้ศรัทธาในการถือศีลอดนะครับ
ให้แก่เราผู้ศรัทธา และก็นะครับคือในวัน10วันสุดท้ายคือมีอะไรครับ
10วันสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษนะไม่มีในเดือนอื่น
โปรโมชั่นพิเศษไม่มีในเดือนอื่น
ไม่มีในเดือนอื่น ในสัปดาห์อื่นหรือไม่มีนะแม้แต่เดือนรอมฎอนเนี่ยในสัปดาห์ก่อนๆไม่มีนะครับเขามีสัปดาห์สุดท้าย
ก็คือ
ก็คือการอะไร วันคืนไลลาตุลกอดร์
คืนไลลาตุลกอดรไลละคือคืน
คืน
กอดรนะคือคืนกอด คืออะไรคือไลลาตุลกอดรที่ซูเราะห์ถ้าเราท่านผู้ชมได้อ่านนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนาอันซัลนะฮูฟีไลลาติลกอดรวะมาอัดรอกะไลลาตุลกอดรไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุวะรูฮ์บิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัมรซะลามุนฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจรนี่คือซูเราะห์อัลกอดรใช่ไหมครับก็คือไลลาตุลกอดรนี้อัลลอฮ์ได้ส่งคัมภีร์อัลกุรอานที่เราได้อ่านในเดือนรอมฎอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้ง30บท มาลงมาอย่าง ฟ้าของโลกลงมาครั้งเดียวและก็ให้ญิบรีลผู้ที่ทำหน้าที่ส่งสารให้แก่มุฮัมมัดลงมาทีละอายะห์ทีละ ความทีละความตามที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ให้เข้าใจเราเข้าใจง่ายๆคืออัลกุรอานเนี่ยลงมาปั๊บ
ลงมาในเดือนรอมฎอน
ลงมาในเดือนรอมฎอนลงมายังฟากฟ้าของโลกนี้ลงมาแล้วก็ทย
ทยอย
อยให้วะฮยูแก่ท่านนบีทีละเหตุการณ์ทีละเหตุการณ์ตามความเหมาะสมนะครับ
ให้วะฮยู ทีละเหตุการณ์ ตามความเหมาะสมก็คือ เรานั้นมีสิทธิพิเศษคือมีไลลาตุลกอดร ชนชาติอื่นๆก่อนหน้าเรานั้นยังไม่มีนะครับและก็ไลลาตุลกอดรนี่ คอยรุนมินอัลฟิชะฮ์นั่นแหละเป็นสิ่งที่ ของท่านนบีและก็ซอฮาบะห์และก็มุสลิมทุกคนนะครับปรารถนามากไลลาตุลกอดรเพราะว่าอะไร คนที่ทำความดีในคืนนั้นนั้น จะได้ผลบุญเท่ากับ 1,000 เดือน อัลฟุชะฮ์1อัลฟภาษาอาหรับใช่ไหมครับอัลฟแปลว่า
เรา
1,000 ชะฮรินแปลว่าเดือน
เดือน
1,000 เดือนก็ประมาณ ถ้าเราคูณไปนะครับประมาณ80กว่าปีหรือว่า83ปีกว่าๆนะครับ
โดยประมาณนะครับ
เรามาดูว่าเราตอนนี้ โดยทั่วไปอายุขัยของคนเราประมาณ80ก็เสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับแต่เราทำแค่คืนเดียวได้ผลบุญเท่ากับ83กว่า
ครับ คือเวลาเราไปซื้อของใช้ไปซื้อขนมอะไรอ่ะ
ครับผม
ไม่มีซื้อหนึ่งแถมพันไม่มีนะ
ไม่มีครับแต่ในคืนนี้มีแถมครับคือพัน
ไม่ค่อยได้เจอนะครับ แถมเป็นพันเลยโอ้สุดยอดนะครับ
แต่เป็นพัน แล้วก็เรามาดูว่าเราจะได้ ผลบุญนี้เราต้องทำยังไง ทำยังไงครับ
การที่เราจะได้ผลบุญนี้คือในช่วง10 วันสุดท้ายก็จะมีการเขาเรียกว่าแอติกัฟนะครับ
10วันสุดท้าย แอติกาฟก็คือการเอาตัวเองนั้นไปอยู่ในมัสยิดใช่ไหมครับอยู่ในมัสยิดอ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์
แล้วก็
รำลึกถึงอัลลอฮ์
รำลึกถึงอัลลอฮ์ขอดุอาอยากจะให้เจอกับวันไลลาตุลกอดร์
ทำความดีขอดุอา วันไลลาตุลกอดร์และก็วันไลลาตุลกอดร์นี่ คือวันไหนครับมันมี10วันแล้วจะรู้ยังไงว่าวันไหน
เราจะรู้ยังไงวันไหนคือจริงๆแล้วหะดีษนบีที่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการเจาะจงว่าวันนี้วันนี้วันนี้แต่โดยส่วนใหญ่
มี ไม่มีการเจาะจง แต่นบีใบ้มาใช่ไหมครับใบ้มาว่า
ใบมาเอาใบมายังไง
ใบ้มาก็คือน
ครับ
บีบอกว่า วันไลลาตุลกอดร์จะมี ช่วงที่3คือ10วันสุดท้ายและก็เป็นเลขคี่
อ่าเลขที่
เลขคี่นี่ครับคือวันที่21 23 25 27และก็29 นี่เลขคี่นบีบอกว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราทำ
อืมครับ
บางคนอาจจะ เจ้าเล่ห์นิดนึง
อ่า
วันที่1ถึงวันที่20ขอเล่นก่อน
อ่า
<laughs> ค่อยมาทำ วันที่21ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ ทำความดีเฉพาะวันขี้อย่างเดียว
วันที่
แบบนี้ก็ไม่ใช่คนดีนะครับ
อ่า
อาจจะถูกพิจารณาถ้าเป็นเราอัลลอฮ์จะโปรดปรานไหมให้ดีคือเราทำตั้งแต่วันแรกถึงวันที่20พอมา10สุดท้ายเราก็ทำดีถ้าเป็นไปได้เราก็ทำดีทุกวัน10วันสุดท้าย
คือเราทำความดีแต่พอ10 วันสุดท้ายเราเพิ่มความดี
เพิ่มครับให้มันเป็นทวีคูณเพื่อเราจะได้ผลบุญเท่ากับ83กว่าปีใช่ไหมครับ
เพิ่มความดีให้มันมากขึ้นมากขึ้น ใน3 ปีซึ่ง
และก็บางทัศนะหนึ่งเขาบอกว่า เป็น วันที่27ใช่ไหมครับทางผู้ชมอาจจะได้ยินมาบ้างว่าเป็นวันที่27
เลขสวยนะ
เลขสวยเขาว่าเป็นเลขสวยเพราะว่าอะไร อุลามะนักวิชาการเขาได้บอกว่า ดูลองดู อัลลอฮ์ได้สั่งสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นเลข7 หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันครับ
7 วัน
7วัน
อ่า
ชั้นฟ้ามีกี่ชั้น
7 ชั้น
7ชั้น
อ่า
อะไรอะไรก็เป็นเลข7เขาบอกว่าน่าจะเป็นเลข7ก็เลยทำเป็น27
อืม
แล้วก็มีอีก พวกหนึ่งเขาบอกว่า
ก็มีทัศนะที่25 27
27
แล้วก็29ก็
29ก็มีก็แบบนั้นครับ
มีรูปแบบที่แตกต่างกัน
แต่สิ่งที่นบียืนยันนะครับก็คือ10วันสุดท้ายเลขคี่นะครับคืออะไรที่ออกจาก
อันนี้การันตีได้เลย
การันตีได้เลยว่าต้องเป็น จริงแน่นอนไม่ว่า ไม่ถ้าไม่ใช่วันที่21ไม่ใช่วันที่มันอยู่ในนั้นแหละครับ
ไม่ใช่วันที่21ก็23ไม่ใช่23 ก็25นะครับ
23 25นะครับอันนั้นแหละครับคือสิ่งประเสริฐที่เราจะได้ในเดือนรอมฎอน
รอมฎอน
และก็อีกอย่างนะครับลืมไปในเดือนรอมฎอนเป็นการโปรโมชั่นใช่ไหมครับโปรโมชั่น
อืม
เราทำดีจะได้เป็นผลบุญทวีคูณเป็น700เท่าเราคิดดูนะครับเราเอาเมล็ด
อืม
หนึ่งเราไปปลูกจะออกต้นมาต้นนั้น ออกเป็น7แฉก
จะแชร์
ในแต่ละแฉกนั้นจะมีเป็นร้อย
เป็นร้อยนะครับ
แล้วถ้าเราแค่ทำอย่างเดียวจะได้ขนาดไหนครับ แล้วก็ เราขอสรุปเลยครับขอสรุปเลย
สรุปเลยครับในการที่เราเข้าสู่เดือนรอมฎอนเราได้รับอะไรบ้างนะครับเราก็ได้รับ
คือ
ทั้งอีหม่านทั้งอะไรละอัลละกุม
อีหม่านนะคือความยำเกรง
ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับ
ยำเกรงละละกุมตัตตะกุลเมื่อกี้ครับแล้วก็
ยำ คุณ แล้วก็เราได้รับความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย
เมตตา ตักฟีรซุนูบและก็รอห์มะห์ความโปรดปรานและก็มัฆฟิเราะห์การอภัยโทษและก็อิกุมินันนะคือ
ครับ เรา คือวันสุดท้ายคือไลลาตุลกอดร์
อิกุมินันไลลาตุลกอดรนะครับ
เกิดวัน
จำไว้นะครับย้ำนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
ครับ
1,000 เดือนเท่ากับ83
โดยประมาณ
กว่าโดยประมาณนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราจะเอาไหมล่ะทำนิดหนึ่งแต่ได้เยอะ
อ่า เออ
ถ้าเป็นสินค้านี่เราเอาแน่นอนนะครับ
เอาแน่นอน
เอาแน่นอน
ทุกคนก็ปรารถนาที่จะเอาสิ่งนี้นะครับ
เอานะครับ
ก็
วันนี้เรามีเวลาเพียงเท่านี้แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับกับเราก็จะมาพบกับผม
แล้วก็อาจจะเป็นคนอื่นหรือยังไง
อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
วันนี้พวกเราก็ ขอขอบคุณนะครับทาง ช่อง NCTV และก็โรงเรียนอัตตะกียะห์อิสลามียะห์ที่อำนวยสถานที่ให้เรากระผมนายอับดุลเราะห์มานฮะอีอาแซนักเรียนชั้นมัธยมที่6จากโรงเรียนอัตตะกียะห์และก็
กับผมนายสุเฮรีเจมาลีชั้นมัธยมศึกษาปีที่5จากโรงเรียนอัตตันกียะห์อิสลามียะห์
พวกเราสองคนขอลาในขณะนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
Come, O Ramadan, you are honored, O month of the Quran. It is Ramadan. Oh, you who believe, look out for the night, most blessed of all nights, most blessed of all nights. Oh, you who believe, take hold of this night and lament to Allah, lament to Allah.